สวัสดีครับ ผมณัฐชนนนะครับ บ้านและที่ดินทำเลดี ซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยนะครับสำหรับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนทางสาธารณะหินคลุกนะครับ แต่เส้นทางที่วิ่งไปต่อเนี่ยก็จะไปโผล่ทะลุแถวๆคลองชลประทาน ไปจนถึงตามธรรมชาติคาเฟ่นะครับที่เป็นลักษณะสไตล์คาเฟ่อยู่ละแวกแถวนี้เป็นชุมชนนะครับห่างจากเราเนี่ยประมาณ สี่ร้อย เมตร แล้วก็ตรงนี้ครับมองผ่านไปด้านหลังของผมเนี่ยต้องบอกว่าเห็นวิวเขาสวยงามมาก เพราะว่าวิวเขาลูกนี้อันนี้เขาเรียกกันว่าเขาช้างนะครับผมซึ่งเป็นเขาที่ลูกใหญ่มากนะครับบริเวณของแถบนี้นะครับในขณะที่เรากำลังถ่ายทำเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะครับว่ายังคงมีรถวิ่งเข้ามาได้อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับตรงบริเวณแถวเนี้ย แน่นอนครับมีเพื่อนบ้านครับเพื่อนบ้านส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะทำอาชีพเกษตรกรนะครับผมในละแวกของแถวนี้ปลูกผักปลูกแตงปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับแปลงของเราคือแปลงทางด้านขวามือแปลงนี้นะครับต้องบอกว่าบริเวณแปลงเนี่ยตอนเนี้ยมันเป็นแปลงที่เจ้าของเขาไม่ค่อยได้มาดูแลก็จะเป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองโดยตามธรรมชาติเช่นพวกต้นอ่าสแกต้นสแกเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะต้นที่มีหนามเยอะๆชาวบ้านเขาก็ไปใช้เอาไปเผาทำถ่านกันนะครับผมไฟฟ้าจะห่างจากเราเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย เมตรนะครับเพราะว่า สี่ร้อย เมตรข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเขตชุมชนนะครับแล้วก็สำหรับที่ดินแปลงเนี่ยเนื้อที่โดยรวมทั้งหมดนะครับจะมีเนื้อที่ เจ็ดไร่สองงาน ห้าสิบสี่ ตารางวาโดยที่รูปแปลงนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับซึ่งด้านหน้าในส่วนที่ติดกับถนนสาธารณะหินคลุกนี้นะครับหรือว่าทางลูกรังนี้นะครับจะมีความกว้างของหน้าแปลงเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ เมตรแล้วก็หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือด้วยนะครับแล้วก็จาก ทิศเหนือจรดทิศใต้เรื่องของความยาวของรูปแปลงเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ สามร้อย เมตรนะครับเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ดไร่สองงานกับอีก ห้าสิบสี่ ตารางวานะครับราคาเจ้าของเขาบอกขายเนี่ยเพียงแค่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคานี้พร้อมทั้งค่าโอนค่าใช้จ่ายนะครับในเรื่องของแนวขอบเขตนะครับณตอนเนี่ยมันเป็นที่ไร่เพราะฉะนั้นนะครับเราอาจจะหาตัวแนวหมุดเนี่ยไม่เจอเจ้าของยินดีที่จะรังวัดสอบเขตให้ใหม่แล้วก็ในเรื่องของระยะทางอย่างที่บอกว่าถนนลาดยางเนี่ยห่างจากเราเพียงแค่ สามร้อย เมตรอีกไม่นานก็สามารถพัฒนาเข้ามาได้เขตชุมชนนะครับ ในส่วนชุมชนใหญ่มีธรรมชาติคาเฟ่ห่างจากเรา สี่ร้อย เมตรตรงแถบบริเวณแถวนั้นมีเส้นคลองชลประทานด้วยนะครับผมแล้วก็ไฟฟ้ามาจากทางด้านนั้น ถนนเพชรเกษมของเราจะอยู่ใกล้กับถนนเพชรเกษมเนี่ยเพียงแค่ แปด กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็แยกปากท่อนะครับ ซึ่งบริเวณปากท่อเนี่ยจะมีทั้งกรมที่ดินอำเภอปากท่อ มีทั้งสถานีตำรวจ มีทั้งโรงพยาบาล แล้วก็รวมไปถึงนะครับตลาดสถานีรถไฟอะไรต่างๆ everything เนี่ยอยู่บริเวณสี่แยกปากท่อนะครับ ใกล้กับเราเนี่ยเพียงแค่ สิบ กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็ระยะห่างจากกรุงเทพผมวัดที่เขตบางขุนเทียนนะครับ ห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่ แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เราสามารถที่จะซื้อปลูกป่าปลูกต้นไม้ได้สบายๆเลยนะครับ แนวเขตของเราเนี่ยก็ตั้งแต่จุดบริเวณที่ผมยืนแล้วก็ถัดเข้าไปเนี่ยความกว้างประมาณราวๆสี่สิบ เมตรนะครับ เพราะว่าของเราจะเป็นแนวยาว อย่างที่เห็นครับว่าภายในแปลงเนี่ยจะมีต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ป่าธรรมชาติขึ้นอยู่แบบค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะครับผม แล้วก็ช่วงที่ผมเดินขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีความต่ำกว่าแปลงข้างเคียงนะครับในช่วงของบริเวณด้านหลังนะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับผมสำหรับใครที่สนใจที่ดินที่มีขนาดเนื้อที่ประมาณ เจ็ด ไร่นะครับผม เจ็ด ไร่ สอง งาน ห้าสิบสี่ ตารางวาสำหรับแปลงนี้แล้วก็ราคาเพียงแค่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น เป็นโฉนด แล้วก็ได้วิวเขาสวยแบบนี้นะครับผมซึ่งตอนเนี้ยมองเห็นเขาช้างลูกใหญ่มากตั้งงานตาเลยทีเดียวตรงช่วงบริเวณแถวนี้ถามว่ามีลิงไหมมีแต่ว่าลิงอาจจะอยู่บริเวณทางด้านแถบทางด้านนู้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราซื้อที่ดินผืนนี้แล้วเราพัฒนาปลูกเป็นพวกไม้ป่านะครับไม้ยืนต้นอะไรพวกนี้ครับผมก็จะไม่มีผลนะครับคนที่สนใจชอบเนี่ยลองแจ้งโทรนัดเพื่อติดต่อรับชมแปลงนี้ เจ็ดไร่สองงานห้าสิบสี่ตารางวาที่อยู่บริเวณด้านหน้าเขานะครับพูดอย่างนี้เลยก็ได้ในเขตของตำบลหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีโทรหาผมณัฐชนนท์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สามหรือติดต่อได้ที่เบอร์ทีมงานที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างทั้งคุณขวัญและคุณเจแล้วก็ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้ด้วยนะครับเป็น ไลน์ Official Account หรือวิธีการ add ไลน์ที่ง่ายกว่านั้นตอนนี้หยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมานะครับไปที่หน้าสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนนะครับตอนนี้ทีมงานได้เพิ่ม คิว อาร์ Code เข้ามาแล้วนะครับท่านสามารถสแกนเป็นเพื่อนกันสอบถามข้อมูลข่าวสารต่างๆหรือจะสอบถามที่ดินอื่นๆที่ท่านถืออยู่ก็ได้นะครับผมเรายินดีให้คำปรึกษาท้ายที่สุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Facebook รวมไปถึง YouTube Channel บ้านและที่ดินทำเลดีนะครับรวมไปถึงฝากกดติดตามแล้วก็ท่านเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสามารถกดกระดิ่งนะครับที่อยู่ข้างใต้ล่างเพจนี้นะครับให้เป็นตัวเทาๆทึบๆก็สามารถที่จะไม่พลาดทุกข่าวสารแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมณัฐชนนท์และทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย